เคยไหมครับคุณผู้ฟัง แค่เห็นแจ้งเตือนเงินเข้าตอนสิ้นเดือน แทนที่จะดีใจเหมือนคนอื่นเขา เรากลับรู้สึกถอนหายใจออกมาแบบไม่รู้ตัว เหนื่อยไหม ที่รู้ว่าเดี๋ยวเงินก้อนนี้มันก็ต้องออกไป ค่าหอ ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต หมุนไปหมุนมา สุดท้ายเหลือติดบัญชีหลักร้อยตั้งแต่วันที่ 5 ของเดือน แล้วเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักไปอีก 20 กว่าวัน เพื่อรอรับความรู้สึกแบบเดิมซ้ำๆวนลูปไปเรื่อยๆ จนบางทีแอบคิดน้อยใจโชคชะตาว่าทำไมเราถึงไม่ได้เกิดมาสบายเหมือนคนอื่นเขาทำไมต้นทุนเรามันต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดนี้ นี่เราทำเวรกรรมอะไรไว้หรือเปล่า ชาตินี้ถึงต้องมาลำบากเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณกำลังมีความรู้สึกแบบนี้วิ่งวนอยู่ในหัว ผมอยากเดินเข้าไปตบไหล่เบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ย คุณไม่ได้คิดไปเองคนเดียว แต่คุณก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่กำลังสู้นะครับ ผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน จุดที่ต้องยืนเลือกข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อ ไม่ใช่เลือกอันที่อยากกินนะ แต่เลือกอันที่ป้ายเหลืองลดราคา จุดที่ต้องคำนวณเงินค่ารถเมล์ทุกบาททุกสตางค์ ความรู้สึกที่ว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลยว่ะ ผมเข้าใจมันดีมากๆครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยในวันนี้ ไม่ใช่การมานั่งกอดคอกันร้องไห้ หรือมานั่งบ่นด่าโชคชะตา เพราะเราบ่นมาเยอะแล้ว แล้วเราก็รู้ดีว่าบ่นไปตัวเลขในบัญชีมันก็ไม่เพิ่มขึ้น วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองพลิกมุมมองกันดูสักหน่อย ลองถอดแว่นตาอันเดิมที่มองว่าความจนหรือเงินเดือนน้อย มันคือเวรกรรมหรือบทลงโทษ แล้วลองมองมันใหม่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเกม ลองจินตนาการตามผมดูนะ สมมุติว่าชีวิตเราคือวิดีโอเกมเกมหนึ่ง คนที่มีต้นทุนสูง บ้านรวย พ่อแม่ support เขาอาจจะเกิดมาแล้วได้เล่นในโหมด Easy หรือโหมดง่าย มีไอเทมครบ มีอาวุธเทพๆตั้งแต่เริ่มเกม เดินไปไหน monster ก็ตายเรียบ แต่สำหรับพวกเรา คนที่มีเงินเดือนเริ่มต้นไม่เยอะ ภาระเยอะ เราไม่ได้โชคร้ายนะครับ เราแค่เกิดมาในโหมด hard หรือโหมดเอาชีวิตรอด ซึ่งถามว่ามันยากกว่าไหม ยากกว่าแน่นอนครับ มันเหนื่อยกว่าไหม โคตรเหนื่อยครับ แต่กฎของเกมนี้คือเราเลือกโหมดไม่ได้ เราเข้าเกมมาแล้ว สิ่งเดียวที่เราทำได้คือเล่นไปตามไพ่ที่เรามีในมือ ปัญหาของหลายคนที่ยังติดอยู่ในวังวนความจน ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งหรือไม่ขยันนะ แต่เป็นเพราะเขามัวแต่นั่งมองไพ่ในมือคนอื่น แล้วโทษไพ่ในมือตัวเอง มัวแต่คิดว่าถ้าฉันมีไพ่ใบนั้น ฉันคงชนะไปแล้ว จนลืมดูว่าไพ่ในมือเราเนี่ยถึงแต้มมันจะน้อย แต่มันก็มีวิธีเล่นให้ชนะได้ในแบบของมัน หรืออย่างน้อยที่สุดก็เล่นให้ไม่แพ้จนหมดตัว ความน่ากลัวของกับดักความจนจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินอย่างเดียวครับ แต่มันอยู่ที่สภาวะจิตใจ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกภาวะนี้ว่า scarcity mindset หรือกรอบความคิดแบบขาดแคลน อธิบายง่าย ๆ คือ เวลาที่เราเงินขาดมือ สมองเราจะทำงานผิดปกติครับ เราจะโฟกัสอยู่แค่เรื่องขาด ตื่นมาก็คิดเรื่องหนี้ ก่อนนอนก็คิดเรื่องค่าใช้จ่าย ความเครียดพวกนี้มันจะทำให้ IQ หรือความฉลาดในการตัดสินใจของเราลดลง มันเหมือนเราถูกปิดตาข้างหนึ่งทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสระยะยาว เราจะมองเห็นแต่การแก้ปัญหาระยะสั้น เช่นยอมกู้ดอกเบี้ยโหดๆมาเพื่อปิดยอดวันนี้ไปก่อน โดยไม่สนว่าเดือนหน้าจะตายไหม หรือยอมซื้อความสุขเล็กๆ น้อยๆ ราคาแพง เพียงเพื่อจะเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำในแต่ละวัน จนสุดท้ายวนกลับมาจนเหมือนเดิมหรือจนกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า เงินเดือนน้อยไม่ใช่กรรม แต่มันคือสภาวะที่เราต้องจัดการ ถ้าเรายังมองว่ามันเป็นกรรม เราจะทำตัวเป็นเหยื่อ เราจะรอให้ใครสักคนมาช่วย รอรัฐบาลช่วย รอเจ้านายขึ้นเงินเดือน รอถูกหวย แต่ถ้าเรามองว่านี่คือด่านแรกของเกม เราจะเปลี่ยนจากเหยื่อมาเป็นผู้เล่นทันที พอเราเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้เล่นปุ๊บคำถามในหัวเราจะเปลี่ยนครับ จากที่เคยถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน จะเปลี่ยนเป็นด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดแค่นี้ ฉันจะบริหารมันยังไงให้รอดไปถึงด่านหน้า ฉันต้องอัปเกรด skill อะไรเพิ่ม เพื่อจะตี monster ตัวใหญ่ขึ้นได้ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนวิธีคิด พลังงานในการใช้ชีวิตมันต่างกันเลย ผมอยากให้คุณลองสำรวจตัวเองตอนนี้เลยว่า ลึกๆแล้ว คุณกำลังโกรธตัวเองอยู่หรือเปล่า ที่หาเงินได้แค่นี้ คุณกำลังรู้สึกผิดอยู่ไหม ที่ดูแลครอบครัวได้ไม่ดีเท่าที่อยากทำถ้ามี ผมขอให้คุณวางความรู้สึกผิดนั้นลงก่อน หายใจเข้าลึกๆ การที่คุณพาตัวเองรอดมาได้จนถึงวันนี้ด้วยเงินเดือนเท่านี้ ในเศรษฐกิจแบบนี้ คุณเก่งมากแล้วนะครับ คุณคือนักสู้ตัวจริง คุณมีความอึด มีความอดทนที่คนรวยๆหลายคนอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ และนี่แหละคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของคุณในตอนนี้ มันไม่ใช่ตัวเงิน แต่มันคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ใน part ต่อไปนี้จากนี้ ผมจะไม่พูดเรื่องสวยหรูหรือขายฝันว่าทำแล้วจะรวย100 ล้านใน 3 วัน 7 วัน แต่เราจะมาคุยกันเรื่องยุทธวิธี ถ้าเราเล่นเกมโหมด hard อยู่ เราจะเล่นยังไงไม่ตาย เราจะวางแผนการเงินยังไงในเมื่อเงินมันมีอยู่นิดเดียว เราจะเอาชนะความอยากได้อยากมีที่สังคมกระตุ้นเราทุกวันได้ยังไง และที่สำคัญเราจะเริ่มสร้างบันไดขั้นแรก เพื่อปีนขึ้นไปจากหลุมนี้ได้ยังไงบ้าง ขอให้จำไว้เสมอครับว่า จุดเริ่มต้นเราอาจจะไม่สวยงามเหมือนคนอื่น แต่นั่นไม่ได้แปลว่าตอนจบของเราจะสวยงามไม่ได้ เกมนี้ยังอีกยาวไกลครับ และคุณคือคนเดียวที่กุมจอยเกมนี้ไว้ อย่าเพิ่งปาจอยทิ้ง อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะปมและวางแผนการเล่นเกมชีวิตนี้ใหม่ไปด้วยกัน
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับ เวลาเรากดเงินสดออกมา1,000เป็นแบงค์เทาๆ สวยๆ เลยนะ แต่พอแตกแบงค์ปุ๊บ ซื้อของเซเว่นนิดเดียว เผลอแป๊บเดียว หันมาอีกทีทำไมในกระเป๋าตังค์เหลือแต่เหรียญกับแบงค์20ยับยับ มันเหมือนมีใครมาขโมยเงินเราไปตอนเราหลับ หรือกระเป๋าตังค์เรามันมีรูรั่ว ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่เลยนะ เสื้อผ้าใหม่ก็ไม่ได้ซื้อ นาฬิกาก็เรือนเดิม โทรศัพท์ก็รุ่นเก่า แล้วเงินมันหายไปไหนหมด นี่คือด่านที่ 2 ของเกมที่เราต้องเจอครับ ผมเรียกมันว่า ด่านศัตรูที่มองไม่เห็น คนส่วนใหญ่เวลาเงินเดือนน้อยจะชอบโทษว่า เพราะเงินเข้าน้อยไง ชีวิตเลยลำบาก ซึ่งนั่นก็ถูกครึ่งหนึ่งครับ แต่อีกครึ่งหนึ่งที่น่ากลัวกว่า และเป็นสิ่งที่ทำให้คนรายได้น้อยส่วนใหญ่ จนเรื้อรัง ไม่ใช่เพราะรายรับที่ต่ำ แต่เป็นเพราะรายจ่ายที่รั่วโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองจินตนาการถึงถังน้ำใบหนึ่งนะครับ ถ้าถังใบเนี้ยมันมีรูก้นรั่วเล็ก ๆ เต็มไปหมด ต่อให้คุณพยายามตักน้ำเติมเข้าไปมากแค่ไหน หรือต่อให้เจ้านายใจดีขึ้นเงินเดือนให้คุณพรุ่งนี้เลยอีก 5,000 บาท ถ้าคุณไม่อุดรูรั่วพวกนี้ น้ำมันก็ไหลออกหมดอยู่ดี สุดท้ายคุณก็จะเหนื่อยฟรี เหมือนหนูถีบจักรที่วิ่งแทบตายแต่อยู่ที่เดิม แล้วรูรั่วพวกเนี้ยมันหน้าตายังไง มันมักจะมาในรูปแบบของคำว่า ของมันต้องมี หรือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ครับ ผมเข้าใจนะทำงานมาเหนื่อยๆ โดนลูกค้าด่า โดนหัวหน้าบ่น ตกบ่ายมาร่างกายมันโหยหาชานมไข่มุกหวานๆสักแก้ว หรือกาแฟแบรนด์ดังสักหน่อย แก้วละ 50 บาท 60 บาท ดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับ เรามักจะบอกตัวเองว่า เฮ้ย แค่นี้เอง ให้รางวัลตัวเองหน่อย ฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว คำนี้อันตรายมากครับ ให้รางวัลตัวเอง เพราะเรามักจะให้รางวัลตัวเองล่วงหน้าก่อนที่เราจะชนะเกมจริง ๆ ลองมาดูตัวเลขความจริงที่น่าตกใจกัน น้ำหวานวันละ 50 บาท เดือนหนึ่งคือ 1,500 บาท ปีหนึ่งคือ 18,000 บาท เงิน 18,000 บาทเนี่ยอาจจะเป็นเงินเดือนทั้งเดือนของคุณเลยนะ หรืออาจจะเป็นเงินเก็บก้อนแรกของชีวิตที่คุณฝันถึงก็ได้ แต่มันละลายหายไปกับน้ำแข็งและน้ำตาล ที่ให้ความสุขเราแค่ 15 นาทีตอนดูดแล้วก็หายไป ผมไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะครับ ชีวิตมันต้องมีความสุขบ้าง แต่ผมกำลังชวนให้คุณมองเห็นมันก่อน เพราะปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ จ่ายไปโดยไม่รู้สึกตัว มารู้ตัวอีกทีคือตอนเงินหมดบัญชี นอกจากค่ากินจุกจิก ยังมีค่าใช้จ่ายแฝงอีกเพียบ ค่าสมาชิกแอปดูหนังที่หักบัตรเครดิตอัตโนมัติ แล้วเราไม่ค่อยได้ดู ค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างธนาคารเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่ของลดราคาที่เราซื้อมาตุนไว้เพราะป้ายเหลือง แต่สุดท้ายกินไม่ทันแล้วต้องทิ้ง พวกนี้คือ monster ตัวเล็กๆ ในเกมชีวิตครับ มันไม่ได้ตีแรงเหมือนบอส แต่มันรุมกัดเราทีละนิด จนเลือดเราหมดหลอดตายโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นพวกนี้ยังไง วิธีแก้แบบกำปั้นทุบดินที่เขาชอบสอนกันคือ จดรายรับรายจ่าย พอได้ยินคำนี้หลายคนเบ้หน้าหนีเลย ผมรู้ผมก็เคยเป็น มันน่าเบื่อ มันขี้เกียจ มันจุกจิก จะกินลูกชิ้นปิ้งไม้ละ 10 บาทต้องมานั่งจดเหรอ ใจเย็นๆครับ ผมไม่ได้จะให้คุณจดแบบบัญชีบริษัท แต่ผมอยากให้คุณทำสิ่งที่เรียกว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดทางการเงิน ใน 7 วันต่อจากนี้ ผมขอท้าให้คุณลองทำแค่เรื่องเดียว ไม่ต้องลดค่าใช้จ่ายก็ได้ อยากกินอะไรกินไปก่อน แต่ทุกครั้งที่ควักเงินจ่าย หรือโอนเงิน ให้คุณจดใส่สมุดเล็กๆ หรือพิมพ์ใส่โน้ตในมือถือทันที ห้ามโกง ห้ามผัดวันประกันพรุ่ง จดให้ละเอียดที่สุด กาแฟ 60 ค่าวินมอเตอร์ไซค์20 ขนมเซเว่น 45 ทำแค่ 7 วันพอครับ เชื่อไหมครับว่าพอครบ 7 วัน แล้วคุณเอาตัวเลขมากางดู คุณจะช็อกเลย คุณจะเห็นเลยว่า เฮ้ย นี่ฉันกินขนมไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันเสียค่าเดินทางที่นั่งเลยป้ายไปเท่าไหร่ พอคุณเห็นความจริง สมองของคุณจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติครับ ครั้งหน้าที่คุณจะควักเงินซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็น ภาพตัวเลขพวกนั้นมันจะแวบเข้ามา คุณจะเริ่มฉุกคิดว่า เอ๊ะหรือวันนี้กินน้ำเปล่าไปก่อนดีกว่า ประหยัดไปได้ตั้ง 50 บาท แค่วินาทีที่คุณฉุกคิดนั่นแหละครับ คือวินาทีที่คุณเริ่มอุดรูรั่วได้แล้ว เกมชีวิตของคนทุนน้อย กฎข้อแรกของการเอาตัวรอดคือ cash flow หรือกระแสเงินสด ต้องเป็นบวก หรือพูดภาษาบ้านๆคือ เหลือให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใช้ ถ้าวันนี้เรือเรากำลังจมเพราะน้ำเข้า อย่าเพิ่งคิดจะติดเครื่องยนต์เรือให้วิ่งเร็ว ต้องอุดรูรั่วก่อนเป็นอันดับแรก การตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้ง มันง่ายกว่าการออกไปหางานใหม่เพื่อเพิ่มเงินเดือนเยอะเลยนะครับ และมันทำได้ทันที เดี๋ยวนี้ ผมอยากให้คุณลองกลับไปสำรวจตัวเองดู อะไรบ้างที่คุณจ่ายไปเพราะความเคยชิน อะไรบ้างที่คุณจ่ายไปเพราะหน้าตาทางสังคม กลัวเพื่อนล้อว่าไม่คูลอะไรบ้างที่คุณจ่ายไปเพื่อบำบัดความเครียดชั่วคราว ลอง list มันออกมา แล้วลองถามตัวเองจริง ๆ ว่า ถ้าตัดสิ่งนี้ออกไปชีวิตเราจะตายไหม ถ้าคำตอบคือไม่ตาย ลองตัดดูไหมครับ หรือถ้าตัดไม่ได้ ลองลดดูไหมครับ จากกินทุกวันเหลือวันเว้นวัน จากกินแบรนด์แพง ลองกินร้านคุณป้าข้างออฟฟิศดูบ้าง จำไว้นะครับ เงิน 100 บาทที่คุณประหยัดได้ มีค่าเท่ากับเงิน 100 บาทที่คุณทำงานหามาได้ แต่เงินที่ประหยัดได้มันไม่ต้องเสียภาษี และไม่ต้องแลกด้วยเวลาทำงาน มันคือกำไรชีวิตเนื้อๆที่คุณสร้างได้ทันที เริ่มอุดรูรั่วตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ถังน้ำของคุณเริ่มเก็บน้ำได้จริง ๆ สักที และพอเราเริ่มมีเงินเหลือติดก้นถังบ้าง แม้จะนิดหน่อยก็ตามครับ
พี่ครับ ผมเหลือเงินติดบัญชีหลักร้อย จะให้เอาไปลงทุนอะไรไหว กินข้าวยังลำบากเลย จะให้ไปซื้อหุ้น ซื้อกองทุนเหมือนที่โค้ชเขาบอก ฝันไปเถอะครับ ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ ผมอยากจะบอกว่าคุณคิดถูกแล้วครับ ถ้าเงินเราน้อยขนาดที่ว่าเดือนชนเดือนตึงเปรี้ย อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องเอาเงินไปต่อเงินในตลาดหุ้น หรือไปเสี่ยงโชคในคริปโตเด็ดขาด เพราะนั่นไม่ใช่สนามของคนเพิ่งเริ่มเล่นเกมโหมด hard แบบเรา ขืนเข้าไปตอนที่เกราะยังบาง เลือดก็น้อย โดนตบทีเดียวตายคาที่แน่นอน แต่ปัญหาคือหลายคนมักจะติดกับดักความคิดที่ว่า เดี๋ยวรอให้รวยก่อน เดี๋ยวรอให้มีเงินก้อนก่อน แล้วค่อยมาวางแผนการเงิน ค่อยมาเริ่มลงทุน
เชื่อไหมครับว่าความคิดนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เราไม่รวยสักที มันเหมือนคนอ้วนที่บอกว่า เดี๋ยวรอให้ผอมก่อนนะ แล้วค่อยไปออกกำลังกาย มันผิดตรรกะครับ เราต้องออกกำลังกายก่อนสิ มันถึงจะผอม เรื่องเงินก็เหมือนกันครับ เราต้องเริ่มบริหารตั้งแต่ตอนที่มันยังมีน้อยๆ นี่แหละ มันถึงจะงอกเงยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ใน part นี้ผมเลยอยากจะมาบอกความลับข้อหนึ่ง เป็นความลับที่คนรวยเขาทำกัน แต่คนจนส่วนใหญ่ไม่รู้หรือรู้แต่ไม่ทำ นั่นคือการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำที่สุด แต่ผลตอบแทนสูงที่สุด สำหรับคนเงินเดือนน้อย มันไม่ใช่ทองคำไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่อสังหา แต่มันคือการลงทุนในตัวคุณเองครับ ลองคิดตามผมดูนะ สมมติคุณมีเงินเก็บ 1,000 บาท ถ้าคุณเอาไปฝากธนาคาร ปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยไม่ถึง 5 บาท ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลย ถ้าคุณเอาไปซื้อหุ้น ดีหน่อยได้ผลตอบแทน 10%ก็ได้มา 100 บาท ถามว่า 100 บาท เปลี่ยนชีวิตคุณได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะต้นทุนเงินเรามันน้อย ตัวคูณมันเลยน้อยตาม แต่ถ้าคุณเอาเงิน 1,000 บาทนี้ ไปซื้อหนังสือดีๆ สัก 3-4 เล่ม ที่สอนเรื่องทักษะที่คุณใช้หากินได้ หรือเอาไปลงคอร์สเรียนออนไลน์ราคาไม่แพง เอาไปซื้ออุปกรณ์มาฝึกซ้อมทำอาหาร ฝึกตัดต่อวิดีโอ หรือฝึกภาษาอังกฤษ แล้วทักษะพวกนี้มันทำให้คุณทำงานเก่งขึ้น จนหัวหน้าเห็นผลงาน ปรับเงินเดือนขึ้นให้เดือนละ 2,000 บาท ปีหนึ่งคุณได้เงินเพิ่ม 24,000 บาท เห็นอะไรไหมครับ ลงทุน 1,000 บาท ได้ผลตอบแทนกลับมา 24,000 บาท คิดเป็นกำไร 2,400%ไม่มีการลงทุนไหนในโลกที่ให้ผลตอบแทนบ้าคลั่งขนาดนี้อีกแล้วครับ และที่สำคัญ ทักษะนี้มันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต ใครก็ขโมยไปไม่ได้ นี่คืออาวุธลับของคนทุนน้อยครับ ในเมื่อเราไม่มีทุนทรัพย์ เราต้องใช้ทุนปัญญาและทุนแรงงานเข้าสู้ ในเกมชีวิต ถ้าเลเวลเรายังน้อย ของใส่ยังกาก เราต้องขยันเก็บ EXP หรือค่าประสบการณ์ครับ อย่าเพิ่งรีบไปตีบอส ให้ฟาร์มเวลก่อน อัปเกรด skill ตัวเองให้เทพก่อน ภาษาอังกฤษได้ไหม Excel คล่องหรือยัง ตัดต่อเป็นไหม ขายของเก่งไหม ยุคนี้ความรู้ฟรีมีเกลื่อนอินเทอร์เน็ตครับ อยู่ที่ว่าเราจะตักตวงมันมาใส่ตัวได้มากแค่ไหน แล้วนอกจากการอัปเกรด skill เพื่อเพิ่มรายได้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเริ่มทำทันที ตั้งแต่ตอนที่เงินยังน้อยๆ คือ การสร้างเบาะกันกระแทกครับ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่าเงินสำรองฉุกเฉิน ชีวิตคนจนเนี่ยเวลามันล้มมันเจ็บกว่าคนรวยนะครับ คนรวยเขาล้มเขามีฟูกหนาๆรองรับ รถเสียก็มีเงินซ่อม ป่วยก็มีประกันดีๆ แต่พวกเราถ้าล้มทีหนึ่งคือหน้าฟาดพื้นเลยนะ มอเตอร์ไซค์พังคันเดียวอาจหมายถึงไปทำงานไม่ได้ โดนหักเงินหรือตกงานได้เลย ดังนั้นก่อนจะไปฝันถึงความร่ำรวย เป้าหมายแรกของเราคือ ต้องไม่ตาย
ผมอยากให้คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆ ลองเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งที่พอจะให้อุ่นใจ เอาแค่ 3,000 หรือ 5,000 บาทก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องถึงหลักแสน เงินก้อนนี้ห้ามเอาออกมาใช้กินเที่ยวเด็ดขาด เก็บไว้ในบัญชีที่ไม่มีบัตร ATM หรือบัญชีดอกเบี้ยสูงที่ถอนยากๆ ตั้งชื่อบัญชีว่าเงินกันตาย วิธีเก็บก็ง่ายมากครับ ใช้เทคนิคหักดิบ เงินเดือนออกปุ๊บ หักออกไปก่อนเลย 500 หรือ 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีกันตายทันที อย่ารอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ เพราะร้อยทั้งร้อยมันไม่เคยเหลือครับ ให้คิดซะว่าเงินก้อนนี้หายไปแล้ว หรือเป็นภาษีสังคมที่เราต้องจ่ายให้ตัวเองในอนาคต แรก ๆ มันจะอึดอัดหน่อยครับ มันจะตึงๆ แต่เชื่อไหมครับว่า มนุษย์เราเก่งเรื่องการปรับตัว พอเงินมันหายไปจริง ๆ เราจะหาทางอยู่รอดกับเงินที่เหลืออยู่ได้เอง เราจะเริ่มลดของกินฟุ่มเฟือยลงโดยอัตโนมัติ แล้วพอวันหนึ่งที่คุณเก็บได้ครบ 5,000 หรือ 10,000 บาทแรก วินาทีที่คุณเปิดแอปธนาคารแล้วเห็นตัวเลขนั้น ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ หลังคุณจะตรงขึ้น ไหล่คุณจะผายขึ้น คุณจะเดินไปทำงานด้วยความมั่นใจที่มากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันยังมีเงินก้อนนี้หนุนหลังอยู่ ความเครียดจะลดลง สมองจะปลอดโปร่งขึ้น และเมื่อสมองปลอดโปร่ง คุณก็จะมองเห็นโอกาสในการหาเงินได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วย จำไว้นะครับ การลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับคนเงินน้อย คือการลงทุนที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น และทำให้ตัวเองมั่นคงขึ้น อย่าเพิ่งไปแข่งในสนามของคนรวย สร้างสนามของตัวเอง สะสมอาวุธทางปัญญา แล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับ วันไหนที่เราแกร่งพอ มีเงินสำรองพอ มีทักษะที่ตลาดต้องการ วันนั้นแหละครับ เราค่อยกระโดดเข้าสู่สนามการลงทุนจริงจังครับ
คุณผู้ฟังครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มมีไฟ มีไอเดียอยากกลับไปจัดการเงินตัวเองแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมขอเตือนอะไรไว้อย่างหนึ่งศัตรูตัวสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่หนี้สิน และไม่ใช่เศรษฐกิจครับ แต่มันคือความใจร้อนของตัวเราเอง คุณเคยเป็นไหม ช่วงแรกที่ฮึดสู้ ประหยัดเงินสุดๆห่อข้าวไปกินเอง งดกาแฟทำได้อยู่2 อาทิตย์ พอมาเปิดดูบัญชี เฮ้ย ทำไมเงินมันเพิ่มมาแค่นิดเดียวเองวะ ประหยัดแทบตายได้แค่นี้เองเหรอ แล้วเราก็จะเริ่มท้อ เริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปมันไร้ค่า แล้วสุดท้ายเราก็จะตะบะแตก กลับไปใช้เงินเหมือนเดิม หรือหนักกว่าเดิมเพื่อประชดชีวิต ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ มันเป็นกฎธรรมชาติที่เรียกว่ากฎของต้นไผ่ คุณรู้ไหมว่าเวลาชาวไร่เขาปลูกไผ่เนี่ย4 ปีแรกเขาต้องรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลมันทุกวัน แต่สิ่งที่เขาเห็นคือความว่างเปล่า ต้นไผ่มันแทบไม่โผล่พ้นดินขึ้นมาให้เห็นเลย ถ้าเป็นคนใจร้อนคงขุดทิ้งไปแล้ว คิดว่าปลูกไม่ขึ้น
แต่หารู้ไหมว่าใน 4 ปีนั้น เจ้าต้นไผ่มันไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่มันกำลังหยั่งรากให้ลึกและกว้างที่สุดอยู่ใต้ดิน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง และพอเข้าปีที่ 5 เท่านั้นแหละ ต้นไผ่จะพุ่งพรวดขึ้นมา สูงถึง 25 เมตร ภายในเวลาแค่ 6 สัปดาห์ มันโตเร็วมากจนเราแทบจะได้ยินเสียงมันโตเลยทีเดียว ชีวิตการเงินของพวกเราคนทุนน้อยก็เหมือนต้นไผ่นี่แหละครับ ในช่วงแรกที่เราเริ่มอุดรูรั่ว เริ่มเก็บเงินก้อนเล็กๆ เริ่มฝึก skill ใหม่ๆ ผลลัพธ์มันจะดูน่าเบื่อมาก มันดูไม่เห็นผลตานตา เพื่อนคนอื่นเขาไปเที่ยวเมืองนอกกันแล้ว เรายังนั่งหยอดกระปุกอยู่เลย มันจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแวบเข้ามาตลอดเวลา แต่ผมขอให้คุณกัดฟัน เชื่อในกระบวนการนี้ต่อไปครับ อย่าเพิ่งหยุดรดน้ำ อย่าเพิ่งหยุดพรวนดิน เพราะช่วงเวลานี้แหละ คือช่วงเวลาที่คุณกำลังหยั่งราก รากของคุณคือ วินัยทางการเงินที่แข็งแกร่ง รากของคุณคือ ทักษะความสามารถที่กำลังพัฒนา รากของคุณคือ จิตใจที่เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวไปกับของล่อตาใจ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่วันหนึ่งเมื่อโอกาสมาถึง หรือเมื่อฝนตก คุณจะเติบโตได้ไวกว่า และมั่นคงกว่าคนที่โตแต่ลำต้นแต่ไม่มีราก คนที่มีเงินเยอะๆเพราะโชคช่วย หรือเพราะกู้มาสร้างภาพ พอลมพายุพัดมาตูมเดียว เขาโค่นเลยนะครับ เพราะรากเขาไม่ลึก แต่คุณที่ผ่านความลำบาก ผ่านการบริหารเงินหลักร้อยหลักพันมาได้ คุณจะยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ว่าพายุเศรษฐกิจจะแรงแค่ไหน และอีกเรื่องที่ผมอยากฝากไว้ส่งท้ายคือคำว่า ความรวย ในโลกโซเชียลเขาอาจจะนิยามความรวยด้วยรถสปอร์ต บ้านหลังใหญ่ หรือกระเป๋าแบรนด์เนม แต่สำหรับผม และผมเชื่อว่าสำหรับคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ นิยามความรวยของเราอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ครับ ความรวยในเกมของเราอาจจะหมายถึง การตื่นนอนตอนเช้าแล้วไม่รู้สึกกังวลว่าวันนี้จะมีเงินกินข้าวไหม การที่มีเงินสำรองก้อนหนึ่งไว้อุ่นใจเวลาพ่อแม่ไม่สบาย การที่ได้ทำงานที่ตัวเองรัก โดยไม่ต้องทนทำเพื่อแลกเงินเพียงอย่างเดียว หรือแค่ได้นอนหลับสนิททุกวันคืน โดยไม่มีเจ้าหนี้มาตามหลอกหลอน แค่นี้มันก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากแล้วไม่ใช่หรอครับ อย่าเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดความสำเร็จของตัวเรา เราเล่นเกมคนละโหมดกันครับ เขาเล่นโหมด Easy เขาชนะเร็วก็เรื่องของเขา ยินดีกับเขาไป เราเล่นโหมด Hard เราเดินช้าหน่อย แต่ทุกก้าวที่เราเดิน มันคือความภาคภูมิใจ มันคือหยาดเหงื่อแรงกายของเราล้วนๆ ไม่มีใครมาอุ้ม ไม่มีลิฟต์ให้ขึ้น เราปีนขึ้นมาด้วยสองมือสองเท้าของเราเอง เท่กว่าตั้งเยอะจริงไหมครับ วันนี้เราเดินทางมาด้วยกัน 4 part แล้ว ตั้งแต่การปรับ mindset เลิกโทษเวรกรรม การอุดรูรั่วรายจ่ายที่มองไม่เห็น การลงทุนในความรู้และสร้างเงินกันตาย จนมาถึงการมีความอดทนรอคอยความสำเร็จ ผมไม่อยากให้ฟังจบแล้วก็ผ่านไปเหมือนไฟไหม้ฟาง ผมมีการบ้านข้อสุดท้ายที่ง่ายที่สุดในโลกมาฝากครับ คืนนี้หรือตอนนี้เลยก็ได้ ผมอยากให้คุณหยิบสมุดเล่มเล็ก ๆ หรือเปิดโน้ตในมือถือขึ้นมา แล้วเขียนขอบคุณตัวเองสัก3ข้อ ขอบคุณที่วันนี้ไม่ซื้อน้ำหวาน ขอบคุณที่วันนี้ทำงานหนัก ขอบคุณที่วันนี้ยังมีลมหายใจให้สู้ต่อ แล้วเขียนเป้าหมายเล็ก ๆ ที่คุณจะทำพรุ่งนี้แค่ข้อเดียวพอครับ เช่น พรุ่งนี้ฉันจะหยอดกระปุก 20 บาท แค่นั้นแหละครับ เริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่ทำได้จริง ดีกว่าฝันใหญ่แต่ไปไม่ถึง จำไว้นะครับ เพื่อน คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว บนเส้นทางสายนี้มีคนสู้ชีวิตเหมือนคุณอีกเป็นล้านล้านๆคน และผมก็จะเป็นเพื่อนที่คอยเชียร์คุณอยู่ตรงนี้เสมอ ล้มได้ พักได้ ร้องไห้ได้ แต่อย่าหยุดเดิน เพราะเกมนี้มันยังไม่จบ และผมเชื่อสุดหัวใจว่าคุณทำได้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบ episode นี้นะครับ ผมหวังว่าเนื้อหาใน Podcast นี้จะมีประโยชน์และช่วยให้คุณผู้ฟังมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหา Podcast แบบนี้ ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาดีๆ ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ ในวันที่ต้นไผ่ของคุณเริ่มแทงยอดเสียดฟ้าครับ สวัสดีครับ